สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือวิธีการตรวจเช็คถังดับเพลิงแบบง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำเองได้ ซึ่งเป็นเรื่องความปลอดภัยที่สำคัญมากๆเลยครับ เคยลองถามตัวเองกันไหมครับว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆเนี่ย อุปกรณ์ที่เรามีอยู่มันจะพร้อมใช้งานหรือเปล่า เพราะว่าถังดับเพลิงเนี่ยมันก็เหมือนเป็นหลักประกันความปลอดภัยอย่างหนึ่งเลยนะครับ แต่มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันทำงานได้ในเวลาที่เราต้องการมันจริง ๆ คือปัญหาส่วนใหญ่ที่มากกังวลที่สุดเลยนะครับ ก็คือไอ้อุปกรณ์ที่ดูภายนอกเนี่ย มันดูปกติทุกอย่างเลย แต่พอถึงเวลาต้องใช้จริง ๆ กลับใช้ไม่ได้ ซึ่งขั้นตอนง่าย ๆ ที่เราจะมาดูกันในวันนี้แหละครับ จะช่วยให้เรามั่นใจได้เลยว่าถังดับเพลิงของเราเนี่ยจะไม่เป็นแบบนั้นแน่นอน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กับขั้นตอนแรกที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือการตรวจสอบจากภายนอกกันก่อน อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราไปดูตรงคันบีบ สังเกตดูนะครับว่าสลักนิรภัยเนี่ยมันต้องเสียบเข้าที่ แล้วก็ต้องมีซีลพลาสติกล็อกเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง ที่สำคัญเลยก็คือซีลต้องไม่ขาด หรือว่ามีร่องรอยว่าเคยถูกแกะมาก่อนนะครับ ไอ้เจ้าซีลพลาสติกตัวนี้นะครับ มันสำคัญมากๆเลย มันทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวบอกใบ้เลยครับ ถ้าสมมติว่ามันขาดหรือมันหายไปเนี่ย ก็อาจจะแปลว่าถังดับเพลิงใบนี้เคยถูกใช้งานมาแล้ว หรืออาจจะมีใครไปดึงสลักเล่น ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้ความพร้อมในการใช้งานเนี่ยลดลงไปทันทีเลย ถัดมานะครับ เรามาดูกันที่สายฉีดกันบ้าง ลองใช้มือลูบไปตลอดทั้งเส้นเลยครับ เพื่อเช็คดูว่ามันมีรอยแตก หรือว่ามีร่องรอยของการเสื่อมสภาพบ้างหรือเปล่า ใช่แล้วครับ ให้สังเกตดูให้ดีเลย ไม่ว่าจะเป็นรอยแตก ความเปราะหรือดูว่ามีอะไรไปอุดตันที่ปลายสายหรือเปล่า เพราะว่าถ้าสายฉีดมันมีปัญหาเนี่ยนะครับ ต่อให้ข้างในถังมีแรงดันดีแค่ไหน สารเคมีดับเพลิงก็ออกมาไม่ได้อยู่ดี มันไปไม่ถึงไฟอะนะครับ โอเค พอเราเช็คภายนอกจนมั่นใจแล้วว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี คราวนี้เรามาดูกันต่อที่ความพร้อมจากข้างในกันบ้างดีกว่าครับ อ้อแล้วก็มีอีกขั้นตอนหนึ่งที่ง่ายมากๆ แต่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือการคว่ำถังลงแล้วก็เขย่าเบาๆ ทำไมต้องทำแบบนั้น ก็เพราะว่าพอเวลาผ่านไปนานๆเนี่ย ผงเคมีที่อยู่ข้างใน มันอาจจะจับตัวกันเป็นก้อนได้ การที่เราทำแบบนี้เนี่ย มันก็จะช่วยให้ผงเคมีมันร่วน แล้วก็พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งส่วนที่เรียกได้ว่าสำคัญมากๆสำหรับถังดับเพลิงส่วนใหญ่นะครับ นั่นก็คือเกจวัดความดัน หรือที่บางคนเรียกกันว่า pressure gauge นั่นแหละครับ มันคือตัวบ่งชี้แรงดันข้างในถังเลย ว่ามีแรงดันจากก๊าซไนโตรเจน มากพอที่จะฉีดสารเคมีออกไปได้หรือเปล่า หัวใจสำคัญเลยนะคะ ง่ายมากๆ คือ ให้ดูว่าเข็มบนหน้าปัดเนี่ย มันต้องชี้อยู่ในโซนสีเขียวเท่านั้นครับ ถ้ามันอยู่ในโซนสีเขียว ก็แปลว่าแรงดันในถังยังโอเค อยู่ในระดับที่พร้อมใช้งาน และถ้าเกิดว่าเข็มมันเบนไปทางขวาหน่อยๆ ล่ะ ไปอยู่ในโซนที่เขียนว่า overcharge แบบนี้ใช้ได้ไหม คำตอบคือยังใช้ได้นะครับ ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเลย แค่แปลว่าแรงดันข้างในมันอาจจะสูงกว่าปกติไปนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าถังดับเพลิงทุกชนิดบนโลกนี้ จะมีเกจวัดความดันให้เราดูนะ มันจะมีข้อยกเว้นที่สำคัญมากๆ อยู่ชนิดหนึ่งครับ นี่คือความแตกต่างที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับสำหรับถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งทั่วไปเนี่ย เราจะดูที่เกจวัดความดัน แต่สำหรับถังอีกชนิดหนึ่งคือชนิดคาร์บอนไดออกไซด์หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า CO2 เนี่ย มันจะไม่มีเกจครับ วิธีเดียวที่จะเช็คได้ก็คือ ต้องเอาไปชั่งน้ำหนักเท่านั้น แล้วสำหรับถัง CO2 เนี่ยนะครับ เขาจะมีตารางการตรวจสอบที่เข้มงวดกว่าถังประเภทอื่นเลย คือต้องนำมาชั่งน้ำหนักทุกๆ 6 เดือนเลยค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าก๊าซข้างในมันไม่มีการรั่วซึมออกไปไหน และนี่คือตัวเลขสำคัญที่ต้องจำให้ดีเลยครับ คือถ้าเราเอาไปชั่งแล้วพบว่าน้ำหนักมันหายไป 10%หรือมากกว่าเมื่อเทียบกับน้ำหนักที่ระบุไว้ข้างถัง แบบนี้คือต้องรีบเอาไปเติมใหม่ทันทีเลยนะครับ เพราะมันหมายความว่าก๊าซดับเพลิงข้างในมันรั่วออกไปเยอะแล้ว เอาละครับ เรามาทบทวนทุกอย่างกันอีกสักรอบดีกว่า เพราะการตรวจสอบไม่ง่ายที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้แหละครับ คือพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้เรามั่นใจว่าเราพร้อมรับมือกับเหตุเพลิงไหม้ได้ สรุปง่ายๆเลยนะครับ 1 คือ ดูสลักกับซีลต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ 2 คือ สายฉีดต้องไม่มีรอยแตก ไม่มีการอุดตัน 3 คือ เกจวัดความดันสำหรับถังผงเคมีแห้งนะ เข็มต้องอยู่ในโซนสีเขียว 4. สำหรับถัง CO2 ให้เอาไปชั่งน้ำหนักทุก 6 เดือน และสุดท้าย อย่าลืมคว่ำถังเพื่อคลายผงเคมีเป็นครั้งคราว แค่ทำตามนี้ก็มั่นใจได้แล้วครับว่าถังดับเพลิงของเราพร้อมใช้งานแน่นอน สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้ลองกลับไปดูถังดับเพลิงที่บ้าน หรือที่ทำงานของแต่ละคนกันนะครับ ว่าเราได้ตรวจสอบครั้งล่าสุดกันไปเมื่อไหร่ การที่เราสละเวลาแค่ไม่กี่นาทีเพื่อทำเรื่องพวกนี้ มันอาจจะหมายถึงความปลอดภัยของทั้งชีวิตและทรัพย์สินของเราเลยนะครับ ในยามฉุกเฉินที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น